รีโนเวทโรงสีใหม่นะครับ ปรับปรุงโรงสีใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคน หากว่าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ดแชนแนลครับ รีโนเวทใหม่นะครับ โรงสีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขลูกหินสองลูกนะครับ มันเป็นลูกนอนธรรมดา สีข้าวจะได้ไวขึ้น สะดวกขึ้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือแค่ลูกหินนะครับ หนึ่ง สอง หินสองกับหินสามนะครับ กับเพลาะนะครับ กับเสา กับเพิ่มเติม เฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดใหม่ นะครับ เพิ่มเติมก็คือใส่ไดนะครับ มีไดตัวหนึ่ง มีเบรกเกอร์เปิดนะครับ ไดตัวนี้คือให้มันดูดฝุ่นนะครับ ดูดขี้เหื่อขี้หญ้านะครับ ออกไปต่างหากนะครับ โดยที่เม็ดข้าวจะบ่ไปนะครับ ครึ่งๆ กลางๆ ก็ไปนะครับ ถ้ามันเบา มันจะดูดเบิดนะครับ เฮ็ดใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ มอเตอร์ก็ยังคือเก่านะครับ มอเตอร์ก็ยังใส่ตัวเก่า สายพานก็ยังตัวเก่านะครับ ใส่มอเตอร์ 30 แอมป์นะครับ 30 แอมป์ ฮิตาชินะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือแค่หลักนี้นะครับ หลักนี้นะครับ ระบบการตั้งก็เฮ็ดใหม่นะครับ ทันสมัยขึ้น โดยบ่ต้องอัดจาระบีนะครับ เขาเอิ้นว่าใส่หยังนอ ครับ กำลังเปิดนะครับ พ่อใหญ่เรากำลังเปิดสีนะครับ เอาขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งระบบมันนะครับ แล้วครับ แล้ว เอาลงนะครับ นี่คือท่อตัวที่มันดูดขี้ฝุ่นออกมานะครับ ครับ เสียงดังว่อนๆ เลย เสียงดังว่อนๆๆ นะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ โรงสีกะเบิดเติบหนึ่งนะครับ เบิดหลายนะครับ เบิดเป็นแสนนะครับ ในการเฮ็ด ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงนะครับ เพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับ